สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวสุดผวาเจองูยักษ์ปริศนา คล้ายอนาคอนด้าโผล่เลื้อยผ่านข้างบ้าน เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่โลกออนไลน์ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากสำหรับคลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ที่ได้เผยเหตุการณ์งูยักษ์ปริศนาเลื้อยผ่านข้างบ้านอย่างสยดสยอง ผู้โพสต์ระบุข้อความว่าของจริงใหญ่มาก #อนาคอนด้าอยู่ในบ้านเราได้ไง #รอเจ้าหน้าที่มาจับจ้า #สยอง #น่ากลัว #กลืนเราได้สบายอะทางนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนสงสัยว่างูยักษ์ตัวใหญ่ขนาดนี้ หลุดมาจากไหนมาได้ยังไง เป็นงูอะไรกันแน่ บางก็สงสัยว่าคลิปดังกล่าวตัดต่อหรือไม่ เป็นเหตุการณ์ที่ไหนพร้อมขอคลิปเหตุการณ์ตอนเจ้าหน้าที่มาจับงูด้วย ซึ่งเจ้าของคลิปก็บอกว่าตอนนี้ยังจับไม่ได้ เพราะงูมุดเข้าไปในโพรงใต้ถุนบ้านร้าง ยังไม่ได้ออกมา ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครย่านคลองสามวา ต่อมาทางด้านเจ้าของคลิปดังกล่าวก็ได้ออกมาอัดคลิปพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่า ที่คนสงสัยว่างูตัวจริงหรือเปล่า ยืนยันว่าตัวจริงเสียงจริง ไม่ได้ตัดต่อ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ใดๆถ่ายจากมือตนเองเลย เมื่อวานตกใจมากและกลัวมาก แต่ก็พยายามตั้งสติถ่ายคลิปเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีงูจริงๆ แต่ยังไม่สามารถจับได้เพราะงูเลื้อยไปใต้ถุนบ้านร้าง ซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านของตนเอง รอให้มันออกมาก่อนถึงจะดำเนินการได้ ยอมรับว่าเมื่อวานตกใจมาก ไม่เคยเจองูใหญ่ขนาดนี้แล้วก็กลัวด้วย อย่างไรก็ตามได้มีเราคอหวยต่างก็มาถามไถ่ถึงเลขทะเบียนบ้านที่เจองูยักษ์ตัวนี้ เพื่อจะได้โชค ซึ่งเจ้าของคลิปก็ตอบให้แบบชัดๆว่า 302/176 จ้าพี่จ๋าเพื่อมีโชคร่วมกันค่ะ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ